โอเค สวัสดีซุมเจ้า ข้ามากับน้องอีลูเมีย สวัสดีอาริสเตอร์ พร้อมจะโดนเซตยอหรือยัง อะไรครับเนี่ย จังหวะนี้ผมก็ได้มาเติมเลนตัวเองนะครับ เพราะว่าผมหายไปนานนะครับ นี่ นี่สะบัดไป อ้าว ปล่อยจะยิงไม่โดนนะ นี่ดักหน้าไป โอ้โห โดนเฉย มาดิครับ มันหล่อครับ เอาไงล่ะน้อง เหมือนว่าตอนนี้เราเอามังกรอยู่ แล้วเข้ามาแล้วผมเปิดไปเลยครับ โอ้โห บูม โอ้โห เกือบตายซะแทบหมดเลยนะครับ แต่เขาก็ไม่ตาย มันเกิดจากอะไรนี่ <laughs> เอ๊ะ นายทำอะไรอ่ะ ขอบัฟหน่อยได้ไหม เข้ามาสะบัดบัฟ ไม่โดนไปดี <laughs> อย่าไปแย้มกับอีลูเมียนะคะ อะไรของกูเนี่ย <laughs> มาแล้วค่ะ น้องอีลูเมียมาเติมกลางแล้วค่ะ เฮ้ย เฮ้ย มึงจับกูทำไมนะ ไม่จับแทงวะ โอ้โห เกือบตายเลย นี่ไง กติไป อันนี้ สะบัดบ๊อบ นี่ โอ้โห เมื่อกี้นี่มันไม่จับแทงนะทุกคน เกือบจะตุยเลยนะครับ <laughs> มาแล้วน้องอีลูเมียมาแล้ว จังหวะนี้มาเติมล่างนะครับ เฮ้ย แทงกูไปทำอะไร นี่ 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 คอมโบ เกือบตายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มาแล้วน้องอีลูเมียมาแล้ว เดินเช็คฟุ่มอยู่ดีๆก็มีอเล็กเตอร์มา อุ้ย อุ้ย ไม่มีตัวมาเติมน้อง อะไรน้อง นี่ เฮ้ๆ ไอตัวฟาร์มก็ไม่ช่วย แถมยังจะเอาบัฟอีก บัฟของข้า ตายไปซะ เอาไม่อยู่ สะบัดบ๊อบ ยิง ยิง พัว โอเค อันติไปเลย โอ้โห สแต็กไม่ทัน พัว โอ้ย อย่างตึงเลยน้องอีลูเมีย เราเล่นอิงไหมเนี่ย อ๋อ จังหวะนี้น้องอีลูเมียมาแล้วค่ะ จากการกลับบ่อนะคะ ไม่ใช่ตายนะคะ กลับไปเสริมเลือดสิครับ รออะไร สะบัด ตาย ทำอะไรหรอคะ นี่ นี่ อุ้ย <laughs> โดนดึงเฉย สวัสดีค่ะ ฟลิกเกอร์โยก ไม่โดนซะด้วย นี่ เอาไปเต็มๆหัวไม่ตายวะ โอ้โห เหลือจะเชื่อ จังหวะนี้เพื่อนผมเล่นดีๆอยู่นะ ผมก็เล่นดีๆ 6-1 นะครับ ก็ได้ตีดาร์กไป หวังที่จะปิดสากแล้วก็จะไปเอามังกร มาฝั่งนี้ก็เอามังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ใช่ครับทุกคน แพ้ เล่นมาดีโดยตลอด แล้วก็แพ้ โอเค ขอลาไปก่อนนะครับ บาย